งานนี้มีชื่อว่า Thailand Coffee Fest
Thailand Coffee Fest 2024
2024 งานนี้ดีสำหรับพวกเรา ชาวกาแฟ
ชาวกาแฟ
กาแฟเรา
กาแฟโลก
กาแฟโลก กาแฟไทยไม่น้อยหน้าใคร
ในโลกนี
ในโลกนี้
้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่ากาแฟทั่วโลกนั้นมีมูลค่าอันดับ2รองจากปิโตรเลียม แล้วก็ประเทศไทยเราก็ ถือว่า มีกาแฟที่ สุดยอด นะครับเราทั้งนำเข้าเราทั้งส่งออก และนี่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งจากจังหวัดเหนือสุดของประเทศไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรฮะ
กาแฟเรามาจากเชียงใหม่กับเชียงรายค่ะ
อ๋อ แล้ว
ดอย ก็จะเป็นดอยปางขอนค่ะ
เรา อ๋อ
เน้นหนักไปที่ดอยปางขอนมีดอยอื่นอีก
บัง
มีปางขอนดอยช้างแล้วก็เชียงใหม่ก็
ไหม
อืม
จะเป็นแม่เจดีย์อะไรเงี้ยค่ะมันจะสลับหมุนเวียนกันแต่ละฤดูค่ะ
อืม แล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่ากาแฟในโลกนี้ปางขอน กับเชียงรายของเราเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าใคร
ที่จริงกาแฟไทยอะค่ะตลอดหลายปีที่ผ่านมามันถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างของเราเองอะค่ะเราก็ซื้อกาแฟจากซัพพลายเออร์ที่ เหมือนเขาก็ทำกาแฟส่งออกเลยชื่อบริษัท Bean Spy นะคะเพราะฉะนั้นกาแฟพวกเนี้ยก็เป็นกาแฟ
อืม
specialty ที่คัดพิเศษมา แบบไม่ได้ด้อยกว่าเมืองนอกเลยค่ะ
อ๋ออยู่ในเกรดสูง
สูงที่สุดเลยค่ะ
เหรอฮะ
จริงค่ะ
อ่า
เวลาที่เขาดูว่า เกรดสูงดูอะไรได้บ้าง
ที่จริงเขาดูตั้งแต่กรรมวิธีการปลูกเลยค่ะว่าความสูงจากระดับน้ำทะเลสูงได้ไหมแล้วก็คือวิธีการนะคะอย่างเราใช่ไหมคะเราจะมีโอกาสได้ขึ้นดอยไปดูกาแฟเขาก็จะมีการคัดเกรดตั้งแต่การเก็บนอกจากการปลูกนะคะการเก็บ
อืม
พอเก็บเสร็จเอาเมล็ดกาแฟไปสีสีเสร็จคัดแยกทุกอันที่เป็น defect อะค่ะออกเหมือนคัดพลอยเลยค่ะทีละเม็ดทีละเม็ดเลือกเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์เท่านั้นที่จะเอามาขายแล้วก็เราเอามาคั่วต่อ
อืม อย่างข้างๆเนี่ยมีทั้งบราซิลนะหรือเวียดนามเนี่ยเราสู้เขาได้สบายมาก
สบายมากค่ะ
เหรอ
จริงเดี๋ยวถ้าไม่แบบลองชิมกาแฟหนูดูก่อนก็ได้
อ๋อ <laughs> มันตีกันแหลกกันตอนเนี้ย <laughs> ร้านไหนไม่รู้
ลองชิมดูค่ะแล้วก็จะรู้ว่าแบบรสชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือดีหมดของเราเองเราก็จะมีลูกค้าที่เป็นต่างชาติเยอะเหมือนกันเพราะเราขาย
เออ อ่า
end user นะคะคือเราขายลูกค้าที่ดื่มเลยทีเนี้ยก็จะมีฝรั่งด้วยเหมือนกันที่ชอบรสชาติกาแฟไทยคือมันก็นุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื แล้วงานนี้จำชื่องานได้ไหมฮะ
Thailand Coffee Fest
งานเนี้ยมันส่งเสริมการขายกาแฟไทยมากน้อยแค่ไหน
ก็ส่งเสริมนะคะ เพราะว่าในงานเนี้ยค่ะ ก็จะมีนอกจากจะมีต่างชาติที่มาจัดบูธกาแฟด้วยใช่ไหมคะ ก็จะมีคนต่างชาติที่มาเข้ามาในงานเพื่อหาเมล็ดกาแฟหรือหาเครื่องชงกาแฟด้วยอะค่ะ เหมือนเขาก็จะมาเจอเราว่าเราขายอะไรอยู่ เหมือนเราก็เอาแบบเหมือนแม่ค้าฝั่งไทยเนาะมารวมกันเพื่อที่จะขายของเขาไปเลย เขาก็มาเดินเยอะเลยค่ะ
ครับ อ่า
วันนี้วันที่2 เมื่อกี้ก็เจอมาเลเซีย มีไต้หวันที่เจอนะคะ แล้วก็
ภูมิภาคเอเชียอะไรใกล้ๆเรา
ใช่ค่ะ ก็คิดว่ามันก็คงจะใกล้ที่จะเดินทางมาชมงานได้อะไรเงี้ยค่ะ
ของเรามีแบรนด์ไหมของเรา
แบรนด์
แบรนด์
ร้านกาแฟใช่ไหมคะ ร้านชื่อ Fix ค่ะ Fix Coffee
อะไรนะ
Fix Coffee ค่ะ
Fix Coffee อันนี้ในกรุงเทพทั้งหมดใช่ไหม
ตอนนี้มี 5 สาขาค่ะในกรุงเทพมีศาลาแดง
อ่า
ประดิพัทธ์ซอย 17 เอกมัย
อ่า
สารสิน แล้วก็บางนาค่ะ เพิ่งเปิดเลย
อ่า
ก็คือเราก็มีขายทุกแพลตฟอร์ม Delivery ด้วย ลูกค้าสามารถสั่งใน Grab ได้เลย
เชียงใหม่เชียงรายก็มี
เชียงใหม่เชียงรายยังไปไม่ถึงค่ะ
เหรอ
แต่อยากไปอยู่นะคะ
<laughs> โอเคโอเคอยากจะฝากอะไรไปถึงคอกาแฟบ้างว่าแบรนด์ของเราเนี่ยฟิกเนี่ยนะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น
ก็อยากจะฝากคอกาแฟทุกคนว่าอย่างร้านฟิกอะค่ะ เราก็ตั้งใจทำกาแฟมากปีนี้ทำมาตั้งแต่ปี 2018 ก็เข้าปีที่ 5 ปีที่ 6 ทุกๆ ปีเราก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอด ถ้าใครยังไม่เคยลองกาแฟไทย 100% ก็มาลองที่ร้านฟิกได้นะคะ ทุกๆ สาขาเลย
กา
แฟร์
แฟร์
แต่คน
ยังไม่แฟร์
ยังไม่แฟร์
ค่ะเดี๋ยวลองแนะนำฟิกว่าเราได้ทำเมล็ดกาแฟแบบไหนบ้างนะคะ
ได้เลยครับผมก็เมล็ดกาแฟของเรานะครับผมมีครบทุก process ของกาแฟเลย ไม่ว่าจะเป็น process เริ่มต้นอย่างเช่น wash natural หรือว่าจะเป็นตัว black honey ก็ตาม เรามีครบทุกแบบเลยรวมถึงว่าเราจะมีแบบที่เป็นแบบ anaerobic natural ซึ่งจะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นจาก natural ขึ้นมาอีก มีการใส่ใจในเรื่องของการหมักกระบวนการผลิตมากขึ้น เพื่อให้กาแฟได้ดีขึ้น
ว่า natural เนี่ยหมายถึงว่าเป็นกลิ่นหรือว่า
เป็นรสชาติของความหวานของธรรมชาติครับผม ใช่ใช่
ก็คือ natural
ใช่อันนี้คือเป็น process ของกาแฟเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเก็บเมล็ดกาแฟจากต้นแล้วคุณลองทานเมล็ดกาแฟเลยอ่ะมันจะหวานเหมือนกับตัวนี้เลย ใช่อันนี้คือคำว่า natural
เรียกว่า natural ก็คือดั้งเดิมของเขาเลยใช่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะ
แต่ว่า
แล้วเรามาทำเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ
กาแฟเนี่ย natural ทุกๆ process ของกาแฟนะครับสามารถนำมาทำเพื่อขยายรูปแบบของกาแฟไปได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวของwash process honey process หรือว่าจะเป็นตัว natural process ก็ตาม process เหล่านี้นะครับจะอยู่ในขั้นตอนของทาง farmer ซึ่ง local farmer จะต้องเป็นคนคุยกับทางนายหน้าว่าต้องการกาแฟในรูปแบบไหน และผลิตออกมาในรูปแบบไหน
ก็แสดงว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นคน ทำให้เรา
ใช่ ใช่ครับ นี่คือคุณค่าของกาแฟที่ว่าทำไมกาแฟไทยถึงได้แพงขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าเกษตรกรเขาพยายามหาความรู้ตลอด
อย่างนี้ก็ต้องมีการให้ความรู้เกษตรกรไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราเป็นผู้ให้หรือว่าเขาเป็น
เออจริงๆเราทำงานร่วมกันมากกว่า
อ๋อทำงานร่วมกันแต่ว่าแนะนำแล้วเราต้องการรูปแบบไหน
ใช่ครับผมเพราะว่า ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างที่แต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยเราให้ความรู้เขาหรือว่าเราต้องการให้มันเป็นรูปแบบแบบไหนลองอธิบาย
ที่จริงแล้วอะค่ะตัวเกษตรกรเองเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเขาเองก็หาความรู้เพิ่มเติมในการทำ
ก็เรียนรู้
process กาแฟใหม่ๆขึ้นมาเสนอเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะหรืออย่างทางเรามีอะไรที่แบบเหมือนสนใจก็สามารถบอกเขาได้อะไรเงี้ย
อย่างที่มันมีแต่งกลิ่นที่มันเฉพาะออกมาอย่างเช่นอะไรบ้างคะ ตัวนี้อันนี้เป็นกลิ่นลองอธิบาย
กลิ่นหมายถึงตัว taste note ใช่ไหมคะ taste note มันจะมาจากการชิมกาแฟอะค่ะแล้วพอเราชิมเสร็จอะเราจะรู้สึกว่าหลังจากที่เราทานมันเข้าไปอะมันจะอาจจะมีรสชาติของผลไม้หรืออะไรออกมาตาม
ตัวเนี้ยค่ะมันทำยังไงให้มันรู้สึกถึงเป็นผลไม้ที่ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ที่จริงมันเกิดจากการหมักเกิดจาก process อะค่ะคือเราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้ใส่กลิ่นอะไรเข้าไปนะคะแต่หมายถึงว่าจากกระบวนการอะมันทำให้เกิดรสชาตินี้ขึ้นมา
มันสามารถทำได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่
โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอารสชาตินั้นเช่นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยไม่ได้เอาไปหมัก
ไม่ได้เอาสตรอเบอรี่ไปใส่ ไม่ได้เอาไปใส่ค่ะ
เพราะไม่งั้นจะแพนไป ไปกันยกใหญ่เนาะ
ไม่ได้เอาไปใส่ค่ะ
อ๋อแค่การหมักเนี่ยสามารถทำให้เกิดกลิ่นที่มันออกไปในรูปแบบของสตรอเบอรี่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอย่างบางตัวที่อันนี้ที่มันเป็นเหมือนลิ้นจี่
ใช่ค่ะก็นี่คือกลิ่นที่เกิดจาก process ของกาแฟเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการตากหมักหรือว่าเก็บเกี่ยวมา
ความรู้เหล่านี้เนี่ยเกษตรกรเขาก็หาเองด้วยแล้วเราก็มีส่วนช่วย ที่
ใช่ค่ะ
ทำให้มันเกิด
จริงๆแล้วไอ้เรื่องของความรู้ตรงเนี้ยครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอย่างที่ผมแจ้งไปแกว่ามันเป็นความรู้ที่เราทำงานร่วมกันมาเป็น10ถึง20ปีเพราะงั้นกระบวนการที่เราจะพัฒนา process ขึ้นมาใหม่อะมันเลยเป็นการตกลงกันร่วมกันของทั้งเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยว่าเราทำอะไรร่วมกันได้บ้างมีแนวทางไหนที่เราสามารถจับมือไปแล้วไปด้วยกันได้ดีได้บ้าง
ทำให้กาแฟนี่มันเจริญเติบโตยอดขายมันได้มากขึ้นตอบโจทย์มากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็น original เหมือนเดิมธรรมดามีการพัฒนารูปแบบไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และฟิกของเราได้นอกจากความเป็น process เรื่องของเมล็ดกาแฟแล้วยังมีตัวอะไรที่จะแนะนำไหมคะอย่างตัวนี้หรือ
อันนี้จะเป็นกาแฟ cold brew พร้อมดื่มค่ะ
ใช่ เอาจริงๆแล้วครับผม
คือ เราทำ
อย่างผมขออนุญาตแนะนำนะครับอย่างจริงๆแล้วอ่ะ process ของกาแฟของเราอ่ะเราไม่ได้มีขายแค่เมล็ดกาแฟหรือว่าเป็นแค่เครื่องกาแฟเนาะเรามีผลิตภัณฑ์ออกมามากมายหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟสกัดเย็นที่เรียกกันว่า cold brew นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวนี้ขออนุญาตนะครับ อีกตัวนี้จะเป็นกาแฟ cold brew เหมือนกันแต่ว่ามาในรูปแบบของ concentrate ซึ่งจะสามารถนำไปผสมอย่างหนึ่งขวดใหญ่ขวดนี้สามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่มน้ำเปล่าอะไรก็ตามได้เป็น10แก้ว ซึ่งจะแตกต่างกับตัว cold brew ที่พร้อมดื่มตัวนี้เลย
อันนั้นก็คือเปิดขวดดื่มได้เลย
ใช่ อย่างทั้งสองตัวนี้สามารถเทน้ำแข็งเสิร์ฟคนดื่มได้เลยก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงรสชาติที่เราสื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็เลยทำให้ตลาดของกาแฟนี่เจริญเติบโตมากขึ้น
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าคุณต้องไปทานที่ร้านอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับนั่นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเราถึงกล้าที่จะเคลมคำว่าตลาดกาแฟไทยเราเป็นอันดับที่2ของในเอเชียรองจากแค่เกาหลีประเทศเดียวเพราะว่ากาแฟของเรามีความหลากหลายสูงมากรวมถึงประเทศของประเทศไทยเราเป็นประเทศที่สามารถปลูกและเติบโตกับของกาแฟได้ดีมากดีกว่าประเทศหลายๆประเทศที่เป็นแบบบราซิลเคนยาซึ่งเขามีปัญหาขาดแคลนน้ำขาดแคลนหลายๆอย่างซึ่งของเราประเทศไทยเรามีทุกอย่างพร้อมหมดเลยใช่ครับ
ใช่
โอกาสที่ผลผลิตของเราจะ
ใช่จะดี
สมบูรณ์
ใช่ครับ
ได้มากขึ้นนะคะ
เป็นไปได้สูงใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธโอ๊ตไซต์นะคะในงานของ Thailand Coffee Fest 2024 ค่ะ และวันนี้แน่นอนค่ะ เรามาตอบโจทย์สำหรับคนที่ห่วงใยในสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ตอบโจทย์สำหรับนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกของคนรักสุขภาพ ใครที่นะคะมีปัญหาของการแพ้แลคโตสหรือว่าแพ้นมวัวค่ะ เรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆ นั่นก็คือนมโอ๊ตนั่นเองนะคะจากโอ๊ตไซต์ค่ะ ซึ่งแบรนด์ของเรานะคะมาจากสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็ส่งมาให้กับคนไทยเนี่ยได้ดื่มกันแล้วก็สุขภาพดีทุกๆวันนะคะ วันนี้ใครที่สนใจค่ะในงานของเราก็มีหลากหลายรสชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ original ของเรานะคะกับ Barista Blend สำหรับใครที่นะคะกำลังมองหากับอีกหนึ่งเครื่องดื่มดีๆ ที่สามารถทานได้นะคะทุกวันเลยแล้วก็สามารถที่จะไป blend กับพวกชากาแฟ และที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรายังสามารถที่จะตีฟองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำลาเต้อาร์ตได้ด้วยเหมาะสำหรับใครที่เปิดคาเฟ่อยู่ก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปต่อยอดรายได้ได้กับ Barista Blend นะคะ ตัวนี้จะเป็นรส original เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะทานโอ๊ตแบบ 100%เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ของเราเนี่ยไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ยังได้คุณประโยชน์จากข้าวโอ๊ตเต็มๆเลยค่ะ แล้วยังสามารถไป blend กับชากาแฟทำตีฟองได้ หรือว่าจะทำลาเต้อาร์ตได้ด้วยนะคะเหมาะสำหรับคนที่เปิดร้านคาเฟ่เลยค่ะ หรือว่าใครที่บอกว่าอุ๊ยกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วค่ะ กับโอ๊ตนะคะไซส์ของเราที่เป็นในรูปแบบรสชาติกาแฟลาเต้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราใช้เมล็ดคั่วจากบราซิลนะคะ อร่อยกลมกล่อมแน่นอนค่ะ นี่เลยแล้วก็อีกหนึ่งรสชาติค่ะ กับนมโอ๊ตโอ๊ตไซส์ช็อกโกแลตของเรานะคะ อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นถึง 2 เท่าเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบการทานช็อกโกแลต แต่อยากจะได้สุขภาพดีด้วยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ และนอกจากนี้อย่างที่เราบอกกันไปนะคะ ว่าเราไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันบูด คุณจะได้คุณภาพดีๆค่ะ จัดเต็มเลยใน 1 กล่องเนี่ยนะคะ ขนาด 200 ml สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป แต่ถ้ามาในงานของเราเนี่ยโปรโมชั่นค่ะ ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนอยากให้ทุกท่านนะคะ มาปล่อยจอยปล่อยใจนะคะ แล้วก็มีความอร่อยจัดเต็มเต็มกล่องค่ะกับโอ๊ตไซต์นะคะ สนใจก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ สุขภาพดีได้ทุกวันกับโอ๊ตไซต์ค่ะ
ก็ฟังรอบนอกคุยกันนอกรอบนะครับ นายกสมาคมกาแฟพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยพูดดีมากเลย เธอพูดว่า คนที่อยู่รอบๆถ้วยกาแฟเนี่ย จะต้องได้ประโยชน์ เสมอหน้ากัน ไม่ใช่ว่าคนกินได้ หรือคนกลางน้ำได้แต่ไอ้ต้นน้ำไม่ได้เพราะนั้น หนึ่งถ้วยกาแฟเนี่ยเมื่อกี้พูดดีมากอยากให้พูดด้วยว่า มันยังไง
ค่ะเพราะว่าเราเป็นสมาคมกาแฟพิเศษไทยเนาะแล้วพอพูดถึงส่วนของคำว่ากาแฟพิเศษอะค่ะหลายท่านสงสัยก็คือจะมีสิ่งที่จับต้องได้คือคะแนนกาแฟเนี่ยจะต้องเกิน 80 คะแนนเต็ม100นะคะเกิน 80 ขึ้นไปไม่มีข้อบกพร่องรุนแรงแต่สิ่งที่สำคัญมากเลยที่จะประกอบกันให้ได้เป็นคำว่ากาแฟพิเศษเนี่ยคือชีวิตที่เกี่ยวข้อง ในกาแฟแก้วเนี้ยตั้งแต่ต้นน้ำคนปลูกกาแฟคน process คนคั่วคนทำ จนไปถึงคนดื่ม เขาจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นในทางใดทางหนึ่งอย่างน้อยๆนะคนดื่มต้อง joy ถ้าเกิดเขามีความสุขขึ้นด้วยแก้วกาแฟแก้วนั้นอะมันตอบโจทย์ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นไม่ได้ ตัดไม้ทำลายป่าทำให้แบบเขามีรายได้มีการศึกษาที่ดีขึ้นคนกลางน้ำอยู่ได้ มันมีความยั่งยืนในตัวมันเองใช่ค่ะนี่คือกาแฟพิเศษใช่
เนาะ
ค่ะ
วันนี้ประเทศไทยเรา กาแฟพิเศษเนี่ย เป็นไปแล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าในแง่ของปริมาณการบริโภคนะอุปโภคบริโภคทั้งหลายแหละเนี่ยก็คือจริงๆอยู่ที่แค่ 10% ในแง่ของปริมาณค่ะแต่ในแง่มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-28% ที่เราบางทีมันจะมีความเหลื่อมนิดนึงในตัวเลขเพราะว่า บางทีมันแผนยากนะเพราะว่าบางทีแบรนด์กาแฟที่ตอนแรก ไม่ได้พิเศษ เขาพยายามขยับตัวเพราะเขารู้ว่าตลาดต้องการกาแฟที่เน้นคุณภาพมากขึ้นเขาก็จะขยับตัวไปในทิศทางกาแฟพิเศษเราก็จะงงๆว่าเอ๊ะ
ตกลงแล้ว
แท็กยังไงฉันควรจะนับเธอไหม
<chuckles>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วการจะเป็นกาแฟพิเศษเนี่ยต้องเข้ามาทำยังไงต้องมาติดต่อสมาคมไหมหรือเขาสามารถ
ค่ะ
พัฒนาตัวเขาเองได้เลยไหมคะ
จริงๆติด ไม่ต้องติดถึงค่ะติดต่อแต่ว่าติดตามข่าวสารของสมาคมใน Facebook ก็ได้ค่ะ SCATH สมาคมแบบ SCATH ใน Facebook นะคะแล้วก็คือจะเขียนว่า SCATH แล้วก็ Specialty Coffee Association of Thailand ใช่ค่ะแล้วเป็น chapter หนึ่งของ SCA คือสมาคมกาแฟพิเศษของโลกเขามีนะแล้วเราก็เป็นอยู่ในประเทศไทยเราความเป้าหมายเราคือตั้งใจทำให้อุตสาหกรรมกาแฟ ในบ้านเราทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยยกระดับให้กลายเป็นกาแฟพิเศษเพราะมันคือการสร้าง ความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกการที่อยู่รอดของเราในอนาคตคือแบบนั้นด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนของว่าเราเป็นกาแฟพิเศษทำได้เลยไหมนุ่นมองว่าแค่เข้าไปศึกษานิยามนิดนึงว่ากาแฟพิเศษมันคืออะไรเริ่มจากที่เมื่อกี้หนูพูดถึงก่อนก็ได้และค่อยนึกกลับไปว่าเรารู้ที่มาที่ไปของกาแฟที่เรากินอยู่หรือเปล่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการก็คือเรารู้หรือเปล่าว่ากาแฟที่เราใช้อยู่กาแฟคั่วที่เราใช้อยู่เขา ดีไหมหมายถึงว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมหรือมี ทิศทางในแบบไหนในการทำ ธุรกิจแบบนี้ค่ะว่าเราสามารถย้อน เขาเรียกว่าอะไรนะ traceability ย้อนสอบกลับไปได้ไหมว่ากาแฟนั้นมาจากไหน มีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนไหม อย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าถ้าเริ่มจากความเข้าใจรูปแบบนั้นอะเราก็จะพอซึมซับไประหว่างทางว่าเออนี่คือคุณภาพมันมาจากไหนเพราะกาแฟอะค่ะ จริงๆน้องดีที่สุดตอนที่มันอยู่บนต้น และทุกคนในห่วงโซ่อุปทานกาแฟอะมีหน้าที่แค่รักษาคุณภาพน้องไว้จนถึงปลายทาง
อืม
ใช่เพราะว่ามันดีอยู่แล้วคือถ้าดีมาตั้งแต่ต้นคนคั่วรักษาคุณภาพให้ดีที่สุด เหมือนปั้นปั้นออกมาให้ดีที่สุดแล้วคนชง present ได้ดีที่สุด คนดื่ม happy อันเนี้ยคือเนี้ยบทีนี้ถ้ากาแฟต้นทางมาไม่ดีนี่คือทำไมมันถึงเป็นกาแฟพิเศษด้วยเหมือนกันว่า ถ้ากาแฟต้นทางมาไม่ดีเมล็ดไม่สุกบำรุงต้นไม่สวยงาม น้องไม่สมบูรณ์ข้างในมันไม่มีสารอาหารอะไรให้ไป พัฒนาต่อมันไม่มีน้ำตาลหรือมีแบบความเป็นกรดที่สวยงามผลไม้อย่างเงี้ย คนคั่วก็ดึงอะไรออกมามากไม่ได้คนชงนี่งงหนักเลยไม่รู้จะดึงอะไรออกมาคนกินก็แบบโอ๊ยเก็บฉันตั้งแพงนี่ฉันกินอะไรอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปที่คำนิยามอ่ะ มันจะตอบโจทย์ด้วยตัวน้องเองใช่ค่ะ
แล้วที่ตอนแรกเราคุยกันว่าทำอย่างไรถึงอยากจะมีแนวความคิดยังไงที่จะทำให้ประเทศของเราอ่ะเน้นในการผลิตเป็นกาแฟพิเศษมากขึ้นนะคะ
อืม เนี่ยที่มาที่ไปเลยใช่ไหมที่เราต้องการยกอุตสาหกรรมกาแฟพิเศษในบ้านเราอะค่ะให้กลายเป็นกาแฟพิเศษเพราะว่า เราอะเป็นประเทศปลูกกาแฟ <laughs> ในโลกที่อยู่ใน Green Belt ใช่ปะเราเป็นประเทศที่ค่าแรงสูงที่สุด
อา
ซึ่งมันทำให้กาแฟบ้านเรามันราคาสูงโดยธรรมชาติแล้วถามว่าเราอยากให้กาแฟบ้านเราถูกลงหรอก็ไม่นะแต่เราอยากให้คุณภาพเราอะเทียบเท่าหรือดีกว่า โดยที่มันอยู่ในมาตรฐานโลกนั่นคือทำไมมันถึงมีคะแนนกลางของโลกอยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ เราไม่ได้อยากให้กาแฟถูกลงเราไม่ได้อยากให้ คุณภาพชีวิตเกษตรกร เปลี่ยนไปคือเขามีชีวิตที่ดีเป็นเรื่องที่ดีตอบโจทย์เราเราอยากให้คุณภาพ มันเทียบเท่าสมศักดิ์ศรีคือคนจะซื้อกาแฟไทยต้องไม่ได้ซื้อเพราะว่า อุ๊ยช่วยชาวเขาสงสารเขาซื้อด้วยคุณภาพ เพราะฉะนั้นพอเป็นจุดๆนั้นแล้วเนี่ยทางรอดทางเดียวของเราที่เราจะสามารถขายกาแฟแพงแบบนี้ต่อไปได้ <laughs> คือการพัฒนาคุณภาพพอเมื่อเทียบกันกับเพื่อนบ้าน เราอย่างเงี้ย เรา ปริมาณเราก็ไม่มากพอเพราะพื้นที่ปลูกเราจำกัด พวกกาแฟที่ดีๆมันต้องอยู่ที่สูงเกิน1,000
ต้องอยู่ในลำดับความสูงค่ะ
เมตรขึ้นไปพื้นที่ปลูกเราจำกัดค่าแรงคนเราแพงเราไม่มีทางที่เราจะไปสู้ต้นทุนที่ต่ำกว่าได้เพราะฉะนั้นทางรอดทางเดียวคือ ขายของดีค่ะ <laughs> ขายของมีคุณภาพ แล้วราคามันจะไม่ได้อิงกับกลไกขนาดนั้น มันจะอิงนะ แต่ว่าเราจะลอยลำนิดนึงตรงที่
เรามีคุณภาพที่ดีกว่า
คุณภาพมาก่อน คนจะเลือกเพราะนี่คือกาแฟไทย กาแฟไทยมันมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแพงกว่าโอเค แต่คุณภาพก็ต้องมาด้วย
นี่คือวัตถุประสงค์ของสมาคม
ใช่ สมาคมกาแฟพิเศษไทย ใช่ค่ะ
และทิศทางที่เรามองว่าอยากให้สมาคมเนี่ยเดินไปแล้วอนาคตมันเป็นแบบไหนคะ
ใช่ ค่ะ จริง ๆ หนูว่าบางอย่างอะตอนแรกอะตั้งใจว่า <laughs> จะแบบอยากให้มันมี generation ใหม่ๆมาทำอย่างเงี้ยไม่ต้องพยายามเลยเขามากันเอง <laughs> คือ
อ๋อแสดงว่านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือคำว่า generation ใหม่ๆ หมายความว่าไอเดียใหม่ๆ ไม่ใช่แค่อายุ แต่จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า
รสนิยมความชอบเนาะมันทำให้มีความ
ไอเดีย ใช่ค่ะประสบการณ์ที่ไม่ต้องมากหรือน้อย แต่ประสบการณ์ที่หลากหลาย แตกต่าง มันจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ นวัตกรรมทางด้านการผลิต การปลูกเกษตรกรสมัยเนี้ยเขาอายุกันแบบเพิ่งเรียนจบแบบ 20 อะไรเงี้ย ก็คือไม่
ค่ะ น่าสนใจมาก
ข้อดีของกาแฟพิเศษคือมันตอบโจทย์ชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ของเกษตรกรเองด้วย เพราะว่าปกติเขาจะต้องแบบไม่มีอะไรทำแล้วถึงกลับบ้าน
<chuckles> ถึงไปทำเกษตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือแบบที่บ้านนะมีนู่นนี่นั่นมีแบบก็ชาวบ้านเนาะก็ปลูกกาแฟปลูกไร่ปลูกผักปลูกอะไรอย่างงี้ไป
อา
แต่แบบปกติก็คือไม่มีอะไรจะกินแล้วอะค่อยกลับบ้านแล้วไปหางานในเมืองก่อน เดี๋ยวนี้คือจบมาปุ๊บไม่หางานไม่ทำอะไรปุ๊บฉันจะทำกาแฟ มันต่างไป และทีนี้นั่นหมายความว่าการศึกษาที่สูงขึ้นของเขา ความตั้งใจที่แน่วแน่มากขึ้นของเขา การพัฒนามันเร็วมาก มันแบบโอ้เยี่ยมดีมากที่รัก <laughs> คือ เราไม่ต้องไปสอนเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเก่งกว่าเรา <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วงานนี้ที่จัดขึ้นมานี่
ใช่ค่ะ
เราคิดว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการกาแฟไทยได้เยอะไหมครับ
จริงๆ Thailand Coffee Fest นะคะ เป็นงานที่สมาคมกาแฟพิเศษไทยเนี่ยจัดมาปีนี้ปีที่ 8 แล้ว เราเริ่มปีแรกปี 2016 เนาะ จริงก็ทำงานกับ The Cow มาตลอด แล้วก็เขาก็ช่วยกันตีโจทย์ แบบว่าแต่ละปีเทรนจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็ความคาดหวังปีนี้ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ปีนี้ตอนแรกเขาเรียกว่าความคาดหวังเนี่ย นอกจากให้คนมาเดินนะก็คือเราต้องการสื่อสาร เพราะว่าเราต้องการสื่อสารว่ามันเป็นสิ่งที่สื่อสารเหมือนคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ซ้ำๆนะอะไรอย่างเงี้ยกาแฟพิเศษคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านุ่นมองว่าสื่อสารบางอย่าง ซ้ำซ้ำมันคือการตอกย้ำว่ามันคืออะไรตราบใดที่ตลาดยังไม่ได้เข้าใจได้แบบ 100%เรายังต้องมีหน้าที่ในการสื่อสารเรื่องนั้นอยู่ แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็น key concept ของงานปีนี้ คือ regeneration regeneration คือการฟื้นฟูเนาะเหมือนเวลาเราทาครีมใช่คือมันไม่ได้จำเป็นที่มันจะต้องเสื่อมโทรมหรือเป็นอะไรที่ไม่ดีเราถึงต้องฟื้นฟูอะไรที่มันดีอยู่แล้วบางอย่างคุณก็ต้องบำรุง พัฒนาให้มันเติบโตขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นอันนี้คือธีมของปีนี้ที่ว่าหนึ่งคือมีความหลากหลาย ทางคนกาแฟมากขึ้น คนดื่มทั่วๆไปที่บ้านน่ะนุ่นนับเป็นคนกาแฟนะตราบใดที่คุณกินกาแฟคนกาแฟทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีการเข้ามาแตะๆตรงนี้แล้วอ่ะมันเป็น community ที่เหมือนจะเล็กแต่มันกว้างมากๆแล้วสเกลมันใหญ่มาก แต่หมายว่าส่วนหนึ่งคือ gen ที่หลากหลายในการเข้าถึงกาแฟพิเศษมากขึ้นเพราะว่าเราอะ โฟกัสที่2อย่างการผลิตแน่นอนแหละเกษตรกรการผลิตกาแฟในประเทศไทยและก็คนดื่ม เพราะคนดื่มคือผู้ที่ทำให้อุตสาหกรรมเราเจริญค่ะ <laughs> เป็นคนที่ feed ทรัพยากรเข้ามาในอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเราต้องการให้คนดื่มเข้าใจมากขึ้นว่า กาแฟ ที่ดีคืออะไรแล้วก็เราจะมีผู้ประกอบการที่ ใหม่ๆเขาเรียกว่ามีไอเดียในการนำเสนออะไรใหม่ๆมากขึ้นตรงนี้พอเราเอามารวมกันปุ๊บเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้แล้วว่าบางทีมันไม่ใช่อายุน้อยลงไปเรื่อยๆเฉยๆมันคือบางที อาจจะเป็นแบบอย่างพ่อแม่หนูอย่างเงี้ยคือเขาก็อินกับกาแฟพิเศษมากขึ้นจากเมื่อก่อนกินกาแฟชงที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็น generation ที่หลากหลายที่มันมารวมกันที่มันเกิดการพัฒนาทั้งยกระดับทั้งอุตสาหกรรมใช่แล้วมันเป็นการฟื้นฟูตรงที่บางอย่างคือการบำรุงบางอย่างคือการดูว่าเอ๊ะ คุณดีได้กว่านี้นะ เพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนมันจะมาจากความหลากหลายทางประสบการณ์ความหลากหลายทางไอเดียที่จะมาช่วยกันเสริมสร้าง ให้อุตสาหกรรมมันเจริญขึ้นไม่ว่าจะเป็นการผลิตการประกอบการการตั้งร้านใหม่การเปิดร้านใหม่หรือแม้กระทั่งผู้บริโภคเองที่เดี๋ยวนี้เขาก็ชงกันเองมากขึ้นที่บ้านซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ น่าตื่นตาตื่นใจก็ อยากเชิญชวนกันมาเดินนะคะ <laughs> เรามีงานอีกแค่2 วันใช่
อีกสักคำถามนะ
ค่ะ
มูลค่ากาแฟไทยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำปีหนึ่งมันตกประมาณ มีการคาดการณ์ไหม
หนูไม่สามารถระบุได้เป็นกาแฟพิเศษอย่างเดียวแต่ภาพรวมทั้งหมดเลยอะแสนล้าน
เลย
ใช่
ปีเป็นแสนล้านนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรานับกันที่มูลค่าตลาดใช่ไหมคะกาแฟแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วคนที่ซื้อกลับไปกินที่บ้านเยอะขึ้น มันเติบโตมากแต่ในส่วนของกาแฟพิเศษที่หนูบอกว่ามัน track ยากนิดนึงเช่นแบบ บางทีเราก็ไม่ได้สามารถไป grading หรืออะไรได้เสมอไปโดยเฉพาะการที่ big brand big ใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาเริ่มขยับตัวให้มีกาแฟที่พรีเมียมมากขึ้น เราเองก็ยังด้วยความใหม่ของสินค้าต่างๆของราย ธุรกิจด้วยค่ะที่ทำให้มันยังยากที่จะสามารถจับเขาลง สัดส่วน category ได้ว่าแบบคุณพิเศษหรือยังหรือยังไงแต่ตราบใดที่นุ่นมองว่าแสนล้านเนี้ยเรา จะอยู่กันแบบ harmony ยังไงเพราะนุ่นมองว่า ทุกอย่างคือตัวเลือกนุ่นไม่ได้หมายความว่าทั้งอุตสาหกรรมเป็นกาแฟพิเศษแล้วกาแฟชงจะอยู่ไม่ได้ กาแฟที่แบบเป็นกาแฟ instant จะอยู่ไม่ได้ มันก็ ถ้าตราบใดคนยังกินกาแฟมากขึ้นน่ะ สุดท้ายมันคือการเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นพิซซ่าที่มันใหญ่ขึ้น คือมีการแบ่งนะก็แบ่งตามเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปหนูจะอยู่เป็นมูลค่า 25% ตลอดไปหนูไม่ติดนะ ถ้าหมายถึงว่าถ้าในแง่ของกาแฟพิเศษแต่ถ้าเกิดตลาดจากแสนล้านกลายเป็น150,000
ตลาดมันโตขึ้น
25% นั้นหนูโอเค เพราะฉะนั้นมันทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นใช่ไหมมันทำให้ผู้ประกอบการเขาอยู่ได้แบบยั่งยืนใช่ไหม มันโอเคแล้วคนดื่ม happy ใช่ไหมวันนี้ตอนเช้าฉันอาจจะชงกาแฟที่บ้านแต่ตอนกลางวันฉันอาจจะไปกินกาแฟที่ถูกลงก็ได้คือ เขา balance ของเขาได้นี่เพราะฉะนั้นถ้าตลาดมันสามารถอยู่ในจุดที่มันสมดุลได้มันจะเกิดความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องจริงๆอันนี้คือหนูมองว่าทั้งในแง่ของธุรกิจนะที่มันไม่ใช่เรื่องของแค่ทรัพยากรอะไรเงี้ยค่ะใช่
ท้ายสุดนี้อยากให้นายกถือแก้วกาแฟ
ค่ะ ค่ะค่ะอุ๊ย
แล้วโชว์กล้องที่ว่าถือยังไงนะฮะ
อ๋อ
ถือยังไง
พอดีแก้วมันดีแก้วมันเป็น double wall
Action กับกล้องหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับทุกคนถือไม่เหมือนกันมาดูนายกถือเลยกัน
<laughs> ใช่ค่ะหนูก็จับแบบนี้แหละค่ะ
ของผมกาแฟเย็น
กาแฟร้อนค่ะ
เอา
กาแฟพิเศษค่ะ
อันนี้กาแฟที่ดีอยู่กับป่าที่ดีครับ
ผมเป็นกาแฟดริปครับ
ของผมเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ครับ
เห็นไหมครับกาแฟไม่ใช่มีกาแฟเดียวกาแฟมันมีมากมายแล้วก็ทำให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้มีงานทำแม่นบอ แม่น เอาชนกันหน่อย ดาดา ดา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  ดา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  ดา กาแฟไทยดังใจไปทั่วโลก ไทยจึงมีโชคเพราะกาแฟไทย ดื่มแล้วสดชื่นรื่นหัวใจ นี่คือกาแฟไทยเทียบกับกาแฟโลกแล้วเออ ดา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  ดาดา ดา ขอให้กาแฟไทยจงเจริญจง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง